ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับคนในที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน อาจมีการคุยกัน หรือมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันในที่ทำงานได้ ซึ่งคุณจะรู้สึกว่าต้องเข้าไปอยู่ท่ามกลางปัญหาเหล่านั้น และไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้มากสักเท่าไหร่ ทางด้านการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการสังสรรค์ หรือเพื่อความสุขส่วนตัว การคลายเครียดต่างๆ โดยที่ต้องระวังว่าอาจมีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงปลายเดือนได้ และนอกจากนี้คุณอาจจะต้องนำเงินไปช่วยเหลือคนในครอบครัว หรือเพื่อนได้ด้วยเช่นกัน ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือคนที่ตรงสเปคเข้ามาจากกลุ่มเพื่อน หรือจากการเข้าสังคมได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณอาจติดเพื่อนหรือสังคมใหม่ๆทำให้คนรักอาจไม่เข้าใจคุณมากนัก ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง